ดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วกับ นายหัวพากิน ร้านในรูปแบบใหม่ของร้านสวนครัว ย้ายมาอยู่ที่ คลองทวีวัฒนาสาย 1 ยัง ซอย 1 เข้าไปประมาณ 20 เมตร ยังมีขนมจีนบุฟเฟ่ต์เหมือนเดิมครับ ในราคา 79 บาท การย้ายร้านก็จะประมาณนี้ เราเริ่มต้นกันใหม่ๆ ก็จะค่อยๆปรับปรุงไป มีลานจอดรถให้พร้อม ลูกค้าน่ารักทุกคนเลย เปิดร้านใหม่มาตามกันมาช่วย
รางวัลของความพยายามคนอย่างฉันไม่เคยได้รับมันเลยสักที ก็เป็นคนสู้ชีวิตแต่ชีวิตก็สู้กลับอย่างนี้ คนอย่างฉันสู้ชีวิตแค่เริ่มคิดก็แพ้มันทุกที Yeah คนที่มันทำให้เธอได้ทุกอย่างชนะใจเธอได้อย่างเขา หรือเปล่า จะสู้แค่ไหนก็